ตื่นมาคุย
หลายวันที่ผ่าน
โอเค
ค่ะ
มามันมีอยู่คลิปหนึ่งซึ่งทุกคนเห็นเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหขำฮา
เออ
ด้วยความที่ว่าอาจารย์เฉลิมชัยคุณก็รู้เป็นคนซึ่งเวลาพูดจาเนี่ยก็จะไม่ค่อยอ่าใช้คำว่าอะไรไม่ค่อยใช้คำอ่าที่
อืม
สุภาพ
เท่าไหร่นักแต่คลิปนี้ฮาจริงๆให้มดดำเกริ่นให้ฟังหน่อยดีกว่าเป็นยังไง
ถูกป่ะ คือตอนนี้ถ้าพูดถึงคลิปที่ดังมากที่วู้ดดี้พูดเนี่ยนะฮะต้องยกให้คลิปของอาจารย์เฉลิมชัยศิลปินแห่งชาติประจำปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยผู้สร้างวัดร่องขุน
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็คงจะต้องสร้างใหม่อีกหน่อยเพราะว่าเนื่องจาก <laughs> นึกออกไหมมีอะไรเกิดขึ้นแผ่นดินไหว
เออ
แผ่นดินไหวนะ
ตอนนี้ restart restart
รีสตาร์ท คือเขาทนไม่ได้กับพฤติกรรมของไกด์
อืม
ไกด์นำเที่ยวเนี่ยจนอยากจะเรียกไกด์เนี่ยมาอบรมนั่นแหละคือง่ายๆบางทีไกด์ไกด์ทำไม่ถูกไม่ต้องอ่ะ
อืม ไม่ ทนไม่ได้เพราะอะไร ทำไมต้องทนไม่ได้
เพราะว่าไกด์บางคนเนี่ยการพานักท่องเที่ยวอ่ะบางทีเอามาปล่อยไว้ที่วัด
เออ
คือไม่ทำงานหรอง่ายๆ
เออ
ไม่ใช่มาปล่อยไว้ที่วัด
อืม
แล้วก็ปล่อยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินเองโดยที่ไม่อธิบายอะไรเลย
งั้นถามงี้ดีกว่า เอาจริงๆแล้วอ่ะ คนที่ไปเที่ยวอย่างเงี้ย อยากจะรู้ประวัติรู้ศิลปะจริงๆหรือเปล่า บางคน
มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนนะ
เออ
แต่ประเด็นของคลิปที่มันสนุกคือต้องฟังลีลาอาจารย์เดี๋ยวไปฟังก่อน
อ่ะไปดู
ไปฟังกันก่อนป่ะ
ไปฟังไปฟัง
ก่อนไปดูก่อนค่ะ
ไอ้ไก่ ไก่หมาไม่ไก่ประเทศไทยเราต้องเรียกมันมาอบรมทั้งหมดเลยเอามันมาทั้งหมดให้ผมด่ามันเพราะมันไม่รู้เรื่องเลยเลยมันมาที่วัดปล่อยคนเลอะเทอะไปหมด ไม่เคยสอนไม่เคย อะไรเลยไม่เคยอบรมฝรั่งไม่เคยอธิบายเลยเลยความหมายเลยมันก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยสักอย่าง มาปล่อยเขาอย่างกับหมูกับหมามันไม่เคยพาเขาไปชม ไอ้ปล่อยเขาเขาตั้งคำถามอะไรตอบอะไรเขาไม่ได้เลย ข้อมูลเลยแย่ๆเขาให้มันฟรีมันก็ไม่เคยอ่านเลยเลย ไอ้ชิบหาย ปัญหาใหญ่เลยมันต้องพาเขาชมมึงต้องอธิบายเขาถูกต้อง ไม่ใช่ปล่อยเขาทิ้งอย่างกับหมูกับหมาแล้วไอ้หาแม่งเลอะเทอะไปหมดเลย เรียกมันมาอบรมไม่งั้นการท่องเที่ยวชิบหาย
เออ
ก็ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ
คือเอาง่ายๆอธิบายเพราะลักษณะการพูดคล้ายๆกับฉันเหมือนกัน เออคือนักท่องเที่ยวเนี่ย
แต่แรงกว่านะผมว่า
เออ
บางทีเขาอยากจะรู้เหมือนกันว่าที่มาที่ไปของภาพวาดนี้เป็นยังไง
อืม
ศิลปะที่สื่อสารในวัดร่องขุ่นต้องยอมรับว่าทุกจุดเนี่ยมันมีมันมีดีเทลมันมีข้อมูลทำไมไม่อธิบายให้เขาฟังไปนักท่องเที่ยวก็พยายามจะไปถามแต่ก็เหมือนกับ
อ่า ตอบไม่ได้
แต่มันก็คือเป็นโดยทั่วไปทัวร์ไทยก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือ
อืม
อาจารย์เฉลิมชัยก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นบุคคลพิเศษนะวิธีการเสพศิลปะแล้วเขาเป็นศิลปิน
เปล่า อืม
อืม
เขาก็จะไม่เหมือนพวกเราทั่วไป
อืม
ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่ไปทัวร์มากับไกด์นี่นะพูดตรงๆคือถ้าเป็นแบบสไตล์ไทยเนี่ยคนไทยเนี่ยบางคนก็อยากจะรู้ข้อมูลลึกซึ้ง
อืม
พูดตรงๆแล้วบางคนไม่อยากรู้เลยช้อปปิ้งอยู่ไหนห้างอยู่ไหนแค่รู้ว่านี่คือนอตรดาม
<laughs> อัน อันนี้เลย
ใช่ไหมนอตรดามคืออะไรกูไม่อยากฟัง
อืม
รีบๆให้มันอย่างทีมงานอย่างอ่ะทีม WoodyWorld เวลาไปเที่ยวเขาไม่อยากรู้นะว่าศิลปะอะไรคือยังไงเขาแค่อยากจะรู้ว่าเออสร้าง มันใหญ่ใช่ไหมขอเซลฟี่หรืออินสตาแกรมจบ
อืม
ดังนั้นก็ต้องเข้าใจหัวอกของไกด์บางทีเนาะ
เออใช่
จริง
ไปวัดร่องขุ่นเนี่ยบางคนก็ไม่ได้อยากจะรู้ detail ขนาดนั้น
ถามจริงอยากเอาเนี่ยถามจริงทั้งพี่วูดดี้แล้วมดดำเองถ้าไปวัดร่องขุ่นอยากรู้
ไป take a photo เนาะ
detail ป่ะ
ผมไม่อยาก
มดดำอยากป่ะ
ไม่อยาก
หนูก็ไม่อยากหนูแค่อยากถ่ายรูปสวย
อ่ะ นี่ไง ดังนั้นถ้าเกิดไกด์เจอกรุ๊ปทัวร์แบบเนี้ยคนหนึงไม่อยากอีกสองคนเออสองคนไม่อยากคนหนึงอยากเขาก็ต้องเอาใจคนหมู่มากถูกไหม
เอาจริงๆถามตรงๆ
ๆอ่า
เออ
ไกด์มาพูดเยอะไป
ก็รำคาญ
ก็หาว่าเขาลำหน้ารำคาญ
ฮ่าฮะ
อ่า
ไกด์ไม่พูดเลยก็ด่าเขาไกด์ไม่ทำอะไรเลยก็หาว่าเขาขี้เกียจไม่บริการสรุปแล้วบางทีถ้าเป็นไกด์จริงๆเนี่ยเขาคงจะปวดหัวเหมือนกัน
อืม
ปวดหัว
อธิบายเยอะไปก็หลับนึกออกไหม
อ่า
อธิบายเยอะไปก็หาว่าเขาพูดมาก
อ่า
เออ
เขาดูแลเยอะไปก็หาว่าเขาจุนจ้านแต่เขา
อืม
เออ
ไม่ทำอะไรเลยก็หาว่าเขาขี้เกียจ
เกลียด
อืม
เออบางทีเป็นไกด์ก็เซ็งเหมือนกัน
ไม่หรอกสุดท้ายคนเรามันไม่มีใครได้ดั่งใจทุกอย่างหรอกแต่ว่าเรื่องอาจารย์เฉลิมชัยกี้เล่าให้พี่วูดดี้ฟังว่าหนิงเองเคยโดนอาจารย์ด่าอย่างเงี้ยเลยสิบห้านาทีอะ
สิบกว่านาทีเขาด่า
โดนเรื่องอะไร
มันเกิดอะไรขึ้นมันต้องด่าคุณ
หนิงไปดูนิทรรศการภาพวาดเขาแล้วก็เอามือนี่แหละไปสัมผัสภาพวาดเขาโอ้โห
โอ้ด่าสิ นั่นด่าสู้ตายเลยแหละ
โดนด่าอย่างนั้นออกคนเยอะๆเลยอะไอซ์เลยอะ
จริง
เออ
จริงๆด่าสู้ตายเลยแหละ
นั่นแหละ
อ่ะ
ด่าแบบ
เดี๋ยว
ตื่นมาคุย